สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ได้มาเจอตู้เต่าบิน ซึ่งมันฮิตมากตอนนี้ทุกคน นี่นะคะทุกคน ตู้เต่าบิน แต่เรามาลองกันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะไม่เคยนั่นมาก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับ
ทัชตานะคะ เดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนมคาราเมลร้อนโกโก้ร้อน นมบราวนี่ นมร้อนคาราเมลร้อน นมร้อน นมคาราเมลเย็นโกโก้เย็น
นม brown sugar คาราเมลเย็นนมชมพู่เย็นนมสตรอเบอรี่ปั่นโค้กสตรอเบอรี่ปั่นนมเย็นโอรีโอภูเขาไฟ
น่ากินทุกอะไรทุกคน เอาอะไรก่อนดี
โกโก้เย็นใช่ไหม
โกโก้
อ่ะลองดูลองดูก็ได้อ่ะเมนูแปลกๆดูอ่ะ โอริโอปั่นภูเขาไฟเขาก็ว่าอร่อยนะลิสอะไรอ่ะลองดู
แล้วเราจะลองโอริโอปั่นภูเขาไฟ แล้วก็หวานพอดีหรือหวานน้อยไหม
หวานพอดี
หวานน้อย
หวานพอดีแหละ
รับหลอดไหมคะ รับหลอด รับฝาไหม
สามหมด
ฝาหมด โอเค
จ่ายเงินก่อน
เออมีจ่ายด้วย
โอน
QR code ด้วยลองดูมะ อ่าป้าสแกนจ่าย
อ่า ไปที่เคพัทลูก
นี่นะคะ
นะ
โอ้สแกนไวมากยังไม่ทันนั่นเลย นี่นะคะ
ต่อไป
ต่อไป ยืนยันนะคะ ยืนยันแล้ว
มาแล้ว thank you
มาแล้ว thank you
มาแล้วเอ้ยมาแล้วข้างล่าง
อุ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนทุกคนดู ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูเลยดูเลย ทุกคนได้หรอ
ขอบคุณ มาเช็ดให้เอ้า ปาเช็ดให้ลูก หลอดมันออกมาจากตรงนั้นไม่ใช่หรอมั้งนี่เอ้าเสื้อเปื้อนหมดแล้ว
อืม
บีบเสื้อเปื้อน
อือหือ
อืม คนคนสิ คนคนสิเออ
ไหนโชว์แก้วเต่าบินไหม ไหนโชว์แก้วเต่าบินอ่ะ
นี่เต่าบินนะคะ ไปนมนะคะ มีเมนูแนะนำด้วย นี่
มาแล
มาแล้วจ้า
้ ว
มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจะชิมกันนะคะโกโก้เย็นปั่น นี่เต่าบินเต่าบินบินบินนะคะ คนนิดหนึ่ง อร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคนเข้มข้นมากแล้วก็คือหวานพอดีมากเลยค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย